นั่น
เสียเบิดเลย
โอ้ย บ่กดอันนี้เดียว เอาจุดเลย
มีเมียมา มีมาเลย เดี๋ยวมีเมียมาเลย นอนเนียนมึง
โอ้ย
นอนเนียนเลย
ลางเทื่อ ลางเทื่อสูก็ตื่นกล้องคักเนาะ ฉันก็ยกกล้องใส่ก็จักเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดก็
เออ มึงเนี่ย มึงเนี่ยมันเอาวีด มันเอาวีด
โอ้ย
เสียระบบพวกนี้
เสียระบบ เห็นว่าเองมา
หัวหน้าแองมาตอนไหน ตอนพ่อใหญ่วิชัยเว้าโทรศัพท์บ่
เอาหยังอะ เน็ตแม่บ่ทัน
โทษ พ่อนึกก็มา
มันจะเบิดแบตไว้
ยัง
อันนี้
ผมลงที่มีตัวป้า
อันนี้
มีหน่อยก็มี
อันนี้เจ๊ใหญ่ ไปถอนมันคนตาเป็นกอบ เอาแต่ปลาทูเค็มกับต้มไก่
เยี่ยม
กับอีหยังล่ะไปให้กินเนี่ย อัน
เยี่ยม กินหลาย
ๆ อันน้ำปั่นน้ำหยังน่ะพ่อแน่เด้อ ข่อยไปถอนมันมื้อใดข่อยยึง กับสปอนเซอร์กับกาแฟนั่น เร่งหนักโพด
พูนพูนพูน ไปหาเจตูนเนี่ย เจตูนมาขวดหนึ่งเหรอ
อ้าว หนูตูนทำไมอัน เบิ่งบักนั่นยืนเหี่ยวก็บ่อยากอายผู้อายคนเลยวะ
หันไปทางเลยเหรอ
เหี่ยวใส่ไฟฟ้าแรงสูงนะ ช็อตมึงเลย ก่อน
มาเลยแหละกัน
บ่ได้ซื้อ
ขอบคุณ อบต. เองนะครับ ไปซอยมันสองมื้อ เอาเงินให้เราบ่ล่ะมื้อนี้ โอ้ ได้ 200-300 พุ่นว่า
บ่
มื้อนี้ก็ได้อีก โอ้ พอยังใช้ยังได้แต่ค่าน้ำมัน ใส่ล่ะ
ไม่บ่
อันนี้หยังก่อนนี่ ในทุ่งนานี่
อบไก่
อบไก่
เออ มันแบบอบไก่
เอาแบบสุกเด้อ
ว่าสุกแล้ว
อย่าเปิดปี๊บออกมาได้แล้วไปย่างเลย
เนี่ย เปิดว่า
อันนี้พ่อครัวเฮ็ดหยังก่อน พ่อครัวกอบนี่
อยู่หน้ารถเอามาเนี่ย
เนี่ยพ่อครัวกอบเฮ็ดหยัง
ตายแล้วมันไงสิเนี่ย
มัน
ฮ้อนเนาะ ถาม ฮะ ครับผม
เฮ็ดเมนูหยัง
ย่างเสียฮ้องไห้ครับ โอ้ย มดกัดครับ
มดแดงบ่
มดแดงครับ
ที่เอามาใส่ต้มปลาเหรอ
ใช่แล้วครับ บาดเดี๋ยวมันฮ้อน เดี๋ยว
นั่งย่างไว้นั่ง
เป๊กหนึ่งก่อน
โอ้ย กูบ่ได้เมาปานนั้นนะเว้ย
เนี่ยที่มีอยู่ทางข้างนี่นะ มีบ่นี่ข้างประตูนี่
คันมีเน็ตไลฟ์สดแล้วนี่
หลังเบาะ หลังเบาะ
พุ่นคุณลำไล คุณลำไลมากินข้าวทงมื้อนี้
โอ้ย
แก้วไผล่ะ
ลำไยอยู่พี่แม่
ใช่ล่ะ
ลำไยเอามาใส่หน้าข่อยนี่
โอ้ เพียเพิ่นสิมาทงได้เด้อ เพิ่นแต่งหน้าว่าซั่นเด้นี่ บักม่วงบ่
อยากมาปะโถวะ
เมื่อวานข่อยว่าบ่ต้องฝากเงินไป ข่อยบ่เอา ข่อยยังว่า
แต่ว่าบ่เห็นรถ
โอ้ย ข่อยฝากเงินไปเจ้าซื้อเหล้าได้ล่ะ
โอ้ 200 หนึ่ง
อุ้ย โอ้ย เมียเจ้าคือฮู้จักความแท้
แล้วมื้อละส่ำนั่นล่ะเขาว่า
เออ ดีแล้ว
เขาหาย
ไม่ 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 ไม่
แม่มาร แม่มารอย่าพูด
อะไร
เออ ทำกินไป
อย่าพูด
อย่าพูดอะไร ไปเรียนภาษาไทยกับการ์ตูน
อย่าพูด
นั่น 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 นั่น
อย่าพูด
เขาไม่อยู่จริงเลยนะ
นี่แม่มารได้บ้องนั่ง
เอาขี้ดินโลด
แม่มารได้ม่องนั่งแล้วบ่
ใช่แล้ว ได้แล้ว
เออ นั่งดีๆ นะ
มันไม่พังง่ายหรอก
ก็ขอบคุณ
เอาลงต่ำๆ เยอะ
ผู้เจ้าของก้อนฟาง
เดี๋ยวก็จะนำมาหอบคู่เลย
เออ
อย่าปาด อย่าปาด
มึงอย่ามาเด้อบักแบง
นี่
เดี๋ยวจะเอามาจ่ายแล้วมาละก่อนแล้วที่มา
โอ้ย ก็บ่ได้ไลฟ์สดแล้วเนาะ
แกงแล้วเวลาเขามา
อันนี้อิหยังล่ะ คือนั่งเฝ้าแต่หม้อ จูแน่ล่ะไฟนั่น
โอ้ย เต็มเตาแล้ว